หลังจากการต่อสู้ที่ช่องแคบเดนมาร์กเรือบิสมาร์คเสียหายน้ำมันรั่ว ต้องกลับไปซ่อมที่ฝรั่งเศส เรืออังกฤษกากๆเป็น 10 ลำ ไล่ตามเรือบิสมาร์คที่เดี้ยงๆไม่ทัน จนหลุดการติดตามเข้าสู่ทะเลเปิด แต่เรือบิสมาร์คก็มึนพอกัน ส่งข่าวแจ้งฐานทัพถูกอังกฤษดักจับสัญญาณได้ จากนั้นส่งเครื่องบินไล่ตามเรือบิสมาร์คและปล่อยเรือบรรทุกเครื่องบินใหม่แกะกล่อง ชื่อเรืออาร์คโรเยลไปตัดหน้าเรือบิสมาร์คปล่อยเครื่องบินติดตอร์ปิโดถล่มเรือ แต่เรือบิสมาร์คมีระบบต่อต้านตอร์ปิโดเกราะหนาวิ่งเร็วส่วนมากจะพลาดเป้า จนมีลูกสุดท้ายหลุดเข้าไปโดนหางเสือ เกิดการระเบิดที่ท้ายเรือ หางเสือเสียหายใช้การไม่ได้ เรือบิสมาร์คกลายเป็นเป้านิ่งลอยลำกองเรืออังกฤษ 15 ลำที่เหลือ ตามมาถล่มเรือบิสมาร์คจนช่วง 9 โมงเช้ากระสุนพุ่งเข้าสะพานเดินเรือ ผู้บังคับการเรือเสียชีวิต ทีมห้องเครื่องลงไปฝังไดนาไมต์ใต้ท้องเรือ ปล่อยตอร์ปิโดออกจนหมด และระเบิดท้องเรือ ส่งเรือบิสมาร์คจมลงใต้ทะเล การจมของเรือบิสมาร์คถือเป็นจุดจบของเรือประจันบาน ด้วยขนาดที่ใหญ่กลายเป็นเป้าได้ง่าย เปลี่ยนยุคถูกแทนที่ด้วยเรือบรรทุกเครื่องบิน และอังกฤษกับเยอรมนีก็ไม่สร้างเรือประจันบานอีกเลย